ดาวพระเกตุโคจรย้าย สามสิบ มกราคมนะคะ รอบนี้อยู่ไปถึง ยี่สิบแปด มีนาคมสำหรับชาวกรกฎและชาวมังกรนะคะ จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนใดไปกระตุ้นเรื่องราวใดให้เกิดขึ้นในช่วงดังกล่าวอย่างโดดเด่นไปอัปเดตกันได้ ชาวกรกฎรับฟังต่อจากนี้ได้เลย ส่วนชาวมังกรรับฟังได้ในช่วงนาทีที่ ห้าจุดห้าศูนย์ เป็นต้นไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งไว้นะคะ สำหรับชาวกรกฎนะคะ ดาวพระเกตุโคจรเข้าสู่ภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมเรื่องพี่น้องนะคะ ดังนั้นตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกราคมไปจะเป็นช่วงเวลาเดือนกว่าๆนะที่ชาวกรกฎจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวทางสังคมค่อนข้างมากนะคะ พบปะพบเจอเพื่อนสังคมการได้เข้าร่วมงานที่เป็นคนเยอะๆนะหรือว่าการงานของชาวกรกฎจะต้องมีลักษณะการรวมกลุ่มรวมทีมประสานงานมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่โดดเด่นกับเรื่องราวทาง connection ช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะที่พบปะผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ บางท่านเป็นความโดดเด่นทางเรื่องของการบอกต่อ การมีเครือข่ายนะคะ การเข้าสู่ระบบที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลออนไลน์ หรือแม้แต่เรื่องการพบปะคนในสังคม ดาวเลขเก้านะคะ จะอยู่ตรงกันข้ามกับภพเรือนสุภะส่งผลดีกับเรื่องกระตุ้นทางความก้าวหน้าความเจริญนะคะ โดยเฉพาะกับเรื่องของทางไกลต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือชาวกรกฎในช่วง สามสิบ มกราคมไปอาจมีจังหวะหรือโปรแกรมในเรื่องของการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวเกี่ยวข้องด้วยอาจหมายถึงการเกี่ยวข้องกับการเดินทางบ่อยขึ้น อยู่ไม่ค่อยนิ่งนะคะ หรือมีโปรแกรมเรื่องของการไหว้พระทำบุญ มีโอกาสมีจังหวะได้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไม่ว่าจากเรื่องสิ่งแวดล้อมนะ หรือเรื่องการเดินทางที่ทำให้เราได้พักผ่อนหย่อนใจในห่วงเวลานี้นะคะ สำหรับดาวพระเกตุจะกระตุ้นทั้งดาวราหูนะคะ และดาวศุกร์ที่โคจรเป็นมหาอุดในภพเรือนสุภะ ชาวกรกฎจะมีความก้าวหน้าบางอย่างเกิดขึ้นนะ กับเรื่องงานการที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะ เรื่องงานศิลปะ เรื่องการออกแบบ เรื่องของลาภผล ช่วงนี้ก็จะมาจากเรื่องไอเดียความคิดจินตนาการที่โดดเด่นในแวดวงที่คุณอยู่นะคะ สำหรับชาวกรกฎถือว่าเมื่อดาวพระเกตุย้ายนะคะ จะไปกระตุ้น ดาวลาภผลนะ โดยตลอดก็จะส่งผลให้ชาวกรกฎมักจะได้รับความนิยมชมชอบหรือการร่วมมือร่วมใจนะคะ หากคุณต้องทำงานเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่นๆกระตุ้นเรื่องราวทางเสน่ห์นิยมเกิดขึ้นได้ อาจเป็นในหมู่เพื่อนสังคมนะคะ เข้าร่วมกลุ่มใหม่ๆ หรือว่าการงานที่ต้องใช้อัธยาศัยไมตรีความชื่นชอบชื่นชมนะคะ ถือว่าจะมีคนสนใจมากเป็นพิเศษนะ โดยเฉพาะดาวศุกร์กระตุ้นอยู่ในภพเรือนสุภะนะคะ ก็คือเรื่องราวทางผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องคนต่างวัย หรือแม้แต่เรื่องราวทางชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ที่ส่งผลดีกับชาวกรกฎในช่วงเวลาที่ดาวพระเกตุกระตุ้นอยู่ เป็นความโดดเด่นของชาวกรกฎนะคะ กับการงานประเภทสร้างสรรค์ออกแบบนะ หรือช่วงนี้การใช้ไอเดียความคิดจินตนาการค่อนข้างโลดแล่นดีนะคะ เป็นเรื่องราวทางความฝันเรื่องจิตสัมผัสหรือสิ่งที่อธิบายจับต้องไม่ได้ส่งผลดีกับชาวกรกฎนะ ไม่ว่าจะเป็นการจินตนาการนะคะ การตีความหรือแม้แต่การฝันดีฝันแปลกฝันที่เป็นมงคลนำมาซึ่งเรื่องลาภผลได้ สำหรับดาวพระเกตุนะคะอยู่ไปจนถึง ยี่สิบแปด มีนาคมนะเป็นห่วงเวลาที่ชาวกรกฎนะคะก็จะสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับคนมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมเรื่องแวดวงนะคะในช่วงระยะเวลาที่ดาวศุกร์ยังคงอยู่ตรงกันข้ามนะคะจะกระตุ้นเรื่องราวทาง อาหารการกินได้นะคะไม่ว่าจะมีโชคลาภนะมีคนเลี้ยงดูปูเสือนะคะหรือเลี้ยงอาหารได้รับประทานอาหารถูกปากนะคะเรื่องราวทางของใช้ของสวยงามนะหรือได้รับของฝากมีความโดดเด่นกับเรื่องราวทางข้าวของที่มีกลิ่นหอมนะหรือใครทำธุรกิจบริการเกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารการกินถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงดีๆของชาวกรกฎนะคะ สำหรับชาวกรกฎนะคะคำว่าสุภะนะมันหมายถึงเรื่องลงทุนได้เป็นห่วงเวลาที่อาจจะกระตุ้นในเชิงการลงทุนร่วมกันนะคะกับผู้อื่นไม่ว่าจะมีคนชักชวนริเริ่มโปรเจกต์โครงการใหม่ๆนะคะเรื่องการเก็งกำไรนะหรือช่วงนี้จะก่อเกิดไอเดียประเภทลงทุนระยะสั้นขึ้นนะคะถือว่าเป็นห่วงเวลาที่ดาวศุกร์เป็นมหาอุดพอดีก็มีแนวโน้มจะ ได้ผลกำไรนะหรือว่ามีโอกาสหยิบจับเรื่องการเงินการทองที่ดีขึ้นเนื่องจากดาวศุกร์นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องลาภผลก็จะถูกกระตุ้นด้วยดาวพระเกตุด้วยเช่นกันดวงชะตาของชาวกรกฎนะคะหากพูดถึงช่วงปลายเดือนมกราคมนะคะก็เป็นช่วงจังหวะ ปลดล็อกดีขึ้นนะคะตั้งแต่ ยี่สิบแปด มกราคมนะที่ดาวศุกร์โคจรย้ายเป็นมหาอุดนะคะ ต่อด้วยดาวพระเกตุย้าย สามสิบ มกราคมด้วยการอยู่ตรงกันข้ามกับดาวศุกร์อีกทีก็คือย้ายมากระตุ้นนั่นเองส่งผลดีกับเรื่องเงินทองนะคะเรื่องลาภผลที่ดีขึ้นจากในช่วงที่ผ่านมานะเนื่องจากที่ผ่านมานะคะดาวศุกร์ก็คือดาวลาภผลอยู่ร่วมกับดาวเสาร์นะซึ่งถือว่าเป็นคู่ศัตรูนะรวมทั้งยังอยู่ในภพมรณะด้วยทำให้ชาวกรกฎจะมีเรื่องรายจ่ายค่อนข้างมากนะคะสำหรับตั้งแต่ สามสิบ มกราคมไปนะมีทั้งดาวกระตุ้นและดาวรับผลที่ดีขึ้นชาวกรกฎจึงเป็นจังหวะดีๆทั้งเรื่องเงินทองนะคะขอให้ชาวกรกฎนะคะมีโชคดีในเรื่องเงินทองและลาภผลทุกท่านนะคะใครที่เสี่ยงดวงหรือมีโชคก็ขอให้ได้หยิบจับรับเงินก้อนนะใครที่ไม่ถนัดเรื่องด้านนี้นะคะก็ขอให้ได้เงินมาจากเรื่องราวอื่นๆซึ่งดาวพระเกตุโคจรอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สำหรับชาวมังกรนะคะดาวพระเกตุโคจรเข้ากระตุ้นภพเรือนสุภะนะคะโดยเป็นช่วงที่จะไปกระตุ้นดาวศุกร์ตรงข้ามอีกทีเนื่องจากดาวศุกร์ก็โคจรย้ายในวันที่ ยี่สิบแปด นะคะดาวพระเกตุย้ายวันที่ สามสิบ ดังนั้นเป็นจุดปลดล็อกของชาวมังกรนะในเรื่องของการงานเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่นะคะชาวมังกรจะได้รับการกระตุ้นจากดาวพระเกตุนะโดยเฉพาะเรื่องราวทางความก้าวหน้านะคะช่วงนี้จะมีความก้าวหน้าในเชิงเรื่องสิ่งที่หวังที่รอคอยนะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์โครงการที่เพิ่งริเริ่มนะคะเรื่องราวทางลูกหลานบริวารนะคะจะถูกกระตุ้นทำให้ มีจังหวะก้าวหน้านะคะเติบโตนะหรือมีข่าวดีบางประการเกี่ยวข้องกับลูกหลานเกิดขึ้นส่งผลให้เกิด ภารกิจการปรับเปลี่ยนหลายสิ่งนะช่วงนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกหลานบริวารได้นะคะ ดาวพระเกตุนะคะอยู่ในภพเรือนเรื่องเดินทางนะดังนั้นชาวมังกรนะคะจะมีลักษณะเดินทางบ่อยขึ้นได้ไม่ว่าจะระยะสั้นนะคะเดินทางเที่ยวไปเที่ยวมานะเพื่อปฏิบัติการงานภารกิจนะคะอะไรที่เป็นระยะทางช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นสำหรับชาวมังกรเนื่องจากดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องเดินทางเช่นกันนะคะถือเป็นช่วงที่ชาวมังกรกลับมาชีพจรลงเท้าอีกครั้งหนึ่งนะไม่ว่าจะเรื่องเดินทางเพื่อธุระปะปังนะคะเดินทางเพื่อการงานนะหรือช่วงนี้มีเหตุธุระมักเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างจังหวัดต่างประเทศทางไกลเข้ามานะคะสำหรับดาวศุกร์นะเป็นทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องราวของการลงทุนระยะสั้นนะคะชาวมังกรจะมีดาวศุกร์ที่เป็นมหาอุดนะจะอยู่ตรงกันข้ามกับดาวพระเกตุนะคะดังนั้นจะเป็นช่วงที่เรื่องราวทางกิจกรรมประเภทเก็งกำไรนะคะลงทุนรวดเร็วนะหรือแม้แต่การลงทุนในสิ่งใหม่เกิดขึ้นได้เช่นกันในช่วง สามสิบ มกราคมถึง ยี่สิบแปด มีนาคมนะเรียกว่าเป็นช่วงที่มีช่องทางมีโอกาสมองเห็นต่างๆนะคะทำให้การควักเงินใช้จ่ายก็เป็นไปสะพัดมากขึ้นนะคะ เป็นความโดดเด่นนะคะของดวงดาวที่ไปกระตุ้นเรื่องราวทางสังคมนะช่วงนี้การ ตั้งกลุ่มใหม่นะคะทำงานเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะหรือการไปเกี่ยวข้องกับสมาคมหน่วยงานที่เป็นคนจำนวนมากนะคะการทำงานช่วงนี้นะคะมักจะต้องเกาะเกี่ยวกับเรื่องพี่น้องก็ได้นะคะหรือว่าเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมหมู่คณะทีมต่างๆนะทำให้ชาวมังกร พบปะพบเจอคนมากหน้าหลายตาในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ไอเดียความคิดก็ค่อนข้างมากด้วยบางท่านมาในรูปแบบของการ วิตกกังวลเรื่องอนาคตคิดอ่านเยอะแยะมากมายเนื่องจากเป็นทั้งเรื่องแก้ไขปัญหาแล้วก็การอาจเจริญก้าวหน้าเติบโตต่างๆในเชิงลูกหลานบริวารครอบครัวนะคะกระตุ้นทำให้เราเนี่ยมีไอเดียมากบางท่านก็จะมีหัวคิดคิดอ่านต่างๆเยอะแยะมากมายในการอยากทำหลายสิ่งนะคะหากไปในแง่มุมเชิงบวกนะคะก็มีโชคได้จากเรื่องของความฝันนะคะเรื่องจินตนาการเรื่องจิตสัมผัสหรือเรื่องลางสังหรณ์ที่ จับต้องไม่ได้นะช่วงนี้ก็จะไปกระตุ้นเรื่องราวสิ่งเหล่านี้ให้โดดเด่นขึ้นมานะคะ สำหรับจุดเด่นเมื่อดาวพระเกตุย้ายนะคะก็คือไปสัมพันธ์กับราหูนะคะก็คือเรื่องเงินของชาวมังกรโดยตรงช่วงนี้จะหาเงินได้บ่อยขึ้นเนื่องจากดาวพระเกตุนะคะกระตุ้นให้เรื่องราวทางการเงินมีมาปุบปับฉับพลันนะคะบางครั้งเกิดผลกำไรขึ้นมา แบบไม่คาดคิดนะรวมทั้งการเงินการทองนะคะที่มาจากแวดวงประเภทความเชื่อนะคะเรื่องสิ่งที่จับต้องไม่ได้เรื่องเงินทองทางไกลนะหรือแม้แต่เรื่องเงินที่ได้มาจากต่างชาติต่างภาษาก็กระตุ้นด้วยเช่นกัน จะมีลักษณะควักเข้าจ่ายออกนะคะรับซ้ายจ่ายขวาหรือเงินทองก็จะมีเหตุเข้าออกสม่ำเสมอนะคะเนื่องจากดาวพระเกตุก็กระตุ้นราหูไปช่วงระยะเวลาถึง ยี่สิบแปด มีนาคมเลยนะคะเป็นช่วงที่เรื่องเมตตามหานิยมนะคะเกิดขึ้นกับชาวมังกรได้เนื่องจากดาวศุกร์ก็ไปเป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนเพื่อนสังคมนะคะดังนั้นช่วงนี้อาจได้ ความเกื้อหนุนดีเป็นพิเศษนะคะ เข้าหมู่สังคมใดก็มีคนเกื้อหนุนหรือช่วงนี้นะคะ ดึงดูดเรื่องของพี่น้องนะมักมีเหตุให้พบปะเจอกันบ่อยนะคะ เพื่อนฝูงนึกถึงนะหรืออะไรที่เป็นเชิงความโดดเด่นในเชิงสังคมเกิดขึ้นนะคนนึกถึงเรียกใช้เรียกหา มีเหตุให้เกิดความสัมพันธ์ครั้งใหม่แบบปุบปับฉับพลันนะบางท่านรู้จักคนใหม่ๆในเชิงการงานนะคะ บางท่านก็คือการคบหาก็ได้ ช่วงนี้จึงมีเหตุเรื่องของการพบรักครั้งใหม่นะคะ พบคนต่างวัยหรือไปถูกชะตา มีความสัมพันธ์แบบปุบปับฉับพลันรวดเร็วนะ เกิดขึ้นกับเรื่องของคนที่อายุแตกต่างได้นะคะสำหรับชาวมังกรนะคะ ดาวพระเกตุย้ายครั้งนี้ส่งผลหลายส่วนนะ เนื่องจากจะไปเกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องเงินเรื่องสังคมนะคะ เรื่องเสน่ห์นิยม ก็ขออวยพรให้ชาวมังกรช่วงนี้นะคะ ได้ประโยชน์จากดาวพระเกตุในทุกๆด้านนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ